ไฟ อัศนี ภูผา วายุ ทะเลสาบ พวกเขากำลังใช้คนในการตั้งค่ายกล และแต่ละคนก็เป็นผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตยุทธสวรรค์ ความร่วมมือของพวกเขานั้นไร้ที่ติ เห็นได้ชัดว่าแดนลับนี้ไม่ได้เปิดขึ้นมาโดยบังเอิญ ผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งเหล่านี้รู้ดีว่าควรทำอะไรในเวลานี้ เนินฝังศพแตกละเอียด
พื้นดินสั่นสะเทือน ค่ายกลแปดทิศบดขยี้เนินฝังศพจนราบและกดลงไปในพื้นดิน
ทำลาย เดี๋ยวก่อน
พระราชวัง มันคือพระราชวังจริงๆ หรือนี่จะเป็นที่พำนักของจักรพรรดิเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
มันกำลังลุกไหม้
จนกว่าทางเข้าจะเปิดเต็มที่ ห้ามใครเข้าใกล้เด็ดขาด ก้าวไปข้างหน้าก็ตาย จงหยุดอยู่กับที่
ผู้ทรงเกียรติ
มีผู้ทรงเกียรติมากมายขนาดนี้ ผู้อาวุโส นี่คือเจตจำนงที่ลึกซึ้ง ม่านพลังรอบวังคลายแล้ว
มีโอกาสที่จะทำลายมันได้ เร็วเข้า เราไม่มีเวลามากนัก
ทำลายมันซะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ